ใครๆก็รู้ว่ายาสั่งนะมันเป็นสิ่งที่น่ากลัว แต่ว่าจะมีอะไรล่ะ ที่จะสามารถแก้ยาสั่งได้เนี่ย อันนี้ คุณนิคมเล่าให้ฟังบอกว่า แกมีลุงอยู่คนหนึ่งชื่อลุงน้อย ลุงน้อยเนี่ย เล่าเคล็ด เรื่องยาแก้ยาสั่งให้ฟัง แกเล่าให้ฟังถึงสมัยเมื่อครั้งแกยังเป็นเด็กอายุแค่ 8-9 ขวบ ความที่แกเป็นคนชอบตกปลา ขุดหาเหยื่อครอบจักรวาลเลยพวกไส้เดือนเนี่ย แกมักจะไปขุดในสวนบ้างบางทีก็ตามท้องนา บังเอิญแกขุดได้รังปลิง เป็นลูกกลมๆสีขาวมีลักษณะคล้ายๆรังบวบ ขุดได้ตั้งเยอะแกไม่สนใจแกทิ้งหมด กลับมาบ้านก็บอกเล่าเรื่องนี้ให้ลุงของแกฟังอีกที ลุงก็ตกใจไอ้หนู นั่นมันของดีนะมึงรังปลิงนะ ของวิเศษเชียวนะทีหลังเจอแล้วอย่าทิ้งนะมันจะช่วยชีวิตเองได้ ลุงแกก็งง แกเล่าให้ฟังต่อว่ารังปลิงเนี่ยมีสรรพคุณในทางป้องกันคุณไสย จะไปไหนก็เอารังปลิงนี่แหละพกติดกระเป๋าเสื้อเอาไว้ ถ้าเราไปต่างถิ่นต่างที่ก็เป็นธรรมดาที่จะต้องพบผู้คนที่ไม่คุ้นเคย อาจจะมีทั้งรักทั้งเกลียด ยาสั่งสมัยก่อนนะมีโดนกันง่าย ยิ่งแถวปราจีนเนี่ยน่าตัวดีเชียวละ แม้แต่น้ำยังต้องซื้อกินเองแล้วต้องเปิดขวดเองเชียวละ ลุงน้อยบอกว่าเวลาไปต่างถิ่นต่างที่ก็มักจะมีการกินเหล้ากินสุราเมรัยกัน กับข้าวกับปลาเพียบทีนี้เราก็ไม่อาจจะรู้ได้ว่าในกับข้าวกับแกล้มที่เขายกมาให้เรากินนั้นน่ะ จะเป็นมื้อสุดท้ายหรือเปล่าวิธีการที่เราจะรู้ได้ก็อาศัยรังปลิงนี่แหละพิสูจน์ วิธีที่ใช้รังปลิงพิสูจน์ยาสั่งเนี่ย ลุงน้อยก็บอกว่าทำเป็นไม่รู้ถ้าเรายังไม่ได้กินของที่เขายกมา เอารังปลิงกำไว้ในมือ แล้วทำเป็นชี้ผ่านกับแกล้มทีละจาน ถ้าจานไหนมียาสั่งนี่กับแกล้มในจานนั้นมันจะมีฟองเดือดปุดๆขึ้นมาทันที ชีวิตเราและเพื่อนๆในวงก็รอดตาย แต่ถ้าบังเอิญเรากินกับพวกนั้นเข้าไปแล้วนึกขึ้นมาได้ก็ใช้รังปลิงพิสูจน์ วิธีดังกล่าวนั่นแหละ ถ้าเรามียาสั่งเรารู้ตัวแล้วว่าซัดเข้าไปเต็มที่นี่มัจจุราชมารอรับแน่นอน ท่านบอกให้ เอารังปลิงนั่นแหละกินเข้าไปทันที รังปลิงจะเข้าไปแก้อาถรรพ์ยาสั่งที่กินจนสิ้นฤทธิ์ ถ้ามีพกไปอันเดียวก็รอดคนเดียวถ้ามีหลายอันก็รอดหลายคน ลุงน้อยบอกว่าลุงของลุงเนี่ยแกเป็นคนเก่งเคยพบเหตุการณ์พวกนี้มาแล้วไม่ใช่เอามาคุยแต่ว่ามันเป็นเรื่องจริง คุณนิคมก็ถามลุงน้อยถึงวิธีหารังปลิง แล้วก็สงสัยว่าสมัยนี้จะยังมีอยู่แล้วลุง ลุงก็บอกว่า ลองดูที่นาที่เคยมีปลิงชุกชุมแล้วก็น้ำแห้งหรือว่าเป็นนาร้างนั่นแหละมักจะมีรังปลิง แต่ถ้าไม่มีนาร้างจริงๆ ก็ดูที่มีปลิงอาศัยอยู่พอเขาเก็บเกี่ยวข้าวกันแล้วน้ำแห้งขอดก็ไปลองขุดหาเอา เมื่อเกี่ยวข้าวแล้วเขาก็ต้องรอฤดูหว่านดำกันอีก เพียงแต่จะดูรู้หรือเปล่าสังเกตได้ไม่ยากอะ ลุงแกบอกว่ารังปลิงมีขนาดกลมๆเล็กๆคล้ายๆรังบวบออกสีขาว ถ้ามีวาสนาก็ได้ ถ้าขายก็รวยไม่รู้เรื่องกันไปเลย ของดีที่ล้างอาถรรพ์คุณไสยบอกเหตุให้รู้และช่วยชีวิตได้ ใครบ้างจะไม่อยากมีไว้ในครอบครอง ขนาดพระสมเด็จราคาเป็น10 ล้านนะคนเขายังลงทุนเช่าเลย แค่รังปลิงราคาแค่เศษหางพระเครื่องเนี่ย ทำไมจะเอาไว้เป็นของวิเศษป้องกันตัวไม่ได้ ชีวิตที่ดับแล้วเนี่ยไม่อาจจะใช้จ่ายเงินทองได้อีกเมื่อยังมีชีวิตอยู่แต่มัวแต่ขี้เหนียวกันทำไม เอาไว้ยืดอายุมีโอกาสทำในสิ่งที่ยังทำไม่สำเร็จให้สำเร็จให้สมปรารถนากันไม่ดีกว่าเหรอ แต่อย่าลืมว่ารังปลิงจะช่วยเฉพาะยาสั่งยาเบื่อเท่านั้น ไม่อาจจะช่วยให้รอดพ้นจากลูกตะกั่วได้นะลุงก็ว่างั้น คนสมัยก่อนเวลาไปงานศพเมื่อเขากลับมาเขาจะล้างหน้าด้วยน้ำที่แช่ใบทับทิมก่อนเข้าบ้าน เพื่อให้ภาพของศพที่ไปร่วมงานบุญจะได้ไม่ติดหูติดตา ก็เลยไม่น่าแปลกใจที่คนไทยรุ่นเก่านี่มักจะนิยมปลูกต้นทับทิมไว้หน้าบ้าน เพราะเราชาวพุทธ เรื่องวัดกับคนเป็นเรื่องใกล้ตัวมีงานอะไรก็ ที่วัดเขาจัดกันอยู่เป็นประจำแต่ดูเหมือนงานที่นิยมจะร่วมแรงร่วมใจแม้ว่าจะไม่เชื้อเชิญขอเพียงรู้ข่าวก็จะไปช่วยทันทีนั่นก็คืองานศพ งานศพของคนต่างจังหวัดนี่ต้องยอมรับในน้ำใจว่าประเสริฐเหลือเกิน เขาไม่มีเงินก็ช่วยแรงช่วยหมูช่วยไก่ ที่จะนำมาทำอาหารเลี้ยงแขกเหรื่อที่มาร่วมในงาน บางทีเหมารถมาทั้งหมู่บ้านเลย เจ้าภาพไม่ต้องจ้างรถไปรับเขาก็มาด้วยใจจริงผิดกับคนที่อยู่ในกรุงเทพ ขนาดเจ้าภาพจ้างรถให้ไปรอรับแขกมาฟังสวดมาเผาด้วยแท้ๆยังไม่ค่อยอยากจะมากันเลย อย่าลืมว่าคนเราไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าหรอกหัดไปงานศพคนรู้จักไว้บ้าง ไม่มีเงินก็ไปอโหสิกรรมให้แก่ผู้ล่วงลับก็ยังดี หรือจะช่วยแรงเป็นหูเป็นตาให้เจ้าภาพเขาบ้างไม่มีใครเขาว่านะ คนที่ว่าก็คือคนที่ไม่ทำ ทีนี้วิธีการใช้ใบทับทิมล้างอาถรรพ์นี่ท่านบอกว่า เมื่อกลับมาจากงานศพยังไม่ให้เข้าบ้านให้อยู่หน้าประตู เรียกให้คนในบ้านเอาน้ำสะอาดมาขันหนึ่งพร้อมกิ่งที่มีใบทับทิมที่เตรียมไว้แล้วมาด้วย นำใบทับทิมจุ่มลงแช่ในขันน้ำกลั้นใจเอาน้ำลูบหน้าตัวเอง3 ครั้ง พอเสร็จก็ก้าวเท้าเข้าบ้าน ทีนี้จะได้นอนสบายไม่มีภาพหน้าสลดใจมาลอยให้เห็นติดหูติดตา น้ำจากใบทับทิมนอกจากงานศพที่เราไปวัดมาแล้ว ก็ยังจะสามารถใช้ในงานอื่นๆได้งานที่เกี่ยวข้องกับภาพของศพภาพสยดสยองที่จะ ติดตาเราให้ใช้น้ำจากใบทับทิมดับภาพอาถรรพ์เหล่านั้นออกไป สมัยเป็นนักเรียนมัธยมคุณนิคมจำได้ว่าครั้งหนึ่งเคยไปร่วมงานศพของคุณแม่เพื่อนสนิท เรียกว่าไปมาหาสู่กันประหนึ่ง ลูกชายอีกคนก็ว่าได้ ในวันเผาภาพเหตุการณ์จากวันนั้นแม้จะนานหลายสิบปี ภาพของคุณแม่ที่อยู่ในเตาเผาลุกขึ้นมานั่งยังติดหูติดตาไม่มีวันลืมเลย เตาเผาศพสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้ฟืน โลงที่เขาจะถอดออกหมดเหลือแต่ศพที่นอนมัดตราสัง ตอนที่ญาติสนิทมิตรสหายเอาดอกไม้จันทน์โยนเข้าเตาเผาก็สามารถเห็นผู้ตายได้นะพอมาถึงตัวคุณนิคม พอยกมือไหว้แล้วก็โยนดอกไม้จันทน์เข้าเตาไฟ ศพของคุณแม่ก็เด้งดึงขึ้นมานั่งตรงหน้าของคุณนิคมทันทีก็ตกใจมากร้องลั่นเรียกขวัญแทบไม่ทัน จริงๆก็คือเส้นเอ็นพอถูกไฟความร้อนมันก็หดตัว จังหวะถึงคิวเราพอดีนางอีเขียวเยอะ ทุกวันนี้ยังนึกปลงอนิจจังซะแล้วไอ้ความที่เป็นเด็กดื้อ คุณยายบอกให้ เอาใบทับทิมแช่น้ำล้างหน้าก็ไม่เชื่อไม่ทำเข้าบ้านอาบน้ำนอนเลย ผลก็คือภาพของคุณแม่เพื่อนยังติดตามมาถึงทุกวันนี้ ไอ้เรื่องแปลกๆอาถรรพ์อาเพศที่คนเก่าๆแก่ๆเขาเล่าให้ฟัง มีเคล็ดตะกรวดเข้าบ้านแล้วรวยเนี่ย ตะกรวดหรือว่าเฮียเนี่ย รู้สึกว่า จะเป็นชื่อที่ถูกยกขึ้นมาเรียกเพื่อด่าคนมากเป็นพิเศษ ตัวเหี้ยกับตะกรวดนี่เป็นสัตว์จำพวกเดียวกันแต่ขนาดต่างกันตะกรวดจะมีขนาดเล็ก ลายหนังจะสวยละเอียดละออกว่าเหี้ย เหี้ยจะมีขนาดใหญ่บางตัวใหญ่พอจระเข้ตัวเล็กๆเลยล่ะ ลวดลายหนังก็หยาบกว่าแต่ว่าสีค่อนข้างสีทองออกเหลืองๆ คนอีสานเห็นเข้าแล้วน้ำลายไหลเลยเพราะรู้ว่าบริเวณไหนบ้านไหนแถวไหนมีเหี้ยหรือตะกรวดปรากฏขึ้นมาแล้วก็ คุณพี่ทั้งหลายก็จะออกตามล่าเอามารับประทาน เขาว่าเนื้อมันอร่อยกว่าเนื้อไก่ ตัวเหี้ยเนี่ยเรียกชื่อให้สุภาพหน่อยก็คือตัวเงินตัวทอง เขาบอกมันน่าแปลกเพียงแค่เรียกชื่อมันก็มีอิทธิพลกับผู้เรียกและครอบครัวนั้นทันที ถ้ามันไปเดินเตร็ดเตร่ให้เห็นในบ้านคน แต่พอคนเห็นก็ร้องวีดวายแล้วตามด้วยว่าเฮ้ยตัวเหี้ยเข้าบ้านเท่านั้นล่ะผู้ใหญ่สมัยก่อนท่านจะบอกให้สอนให้ผู้ใหญ่สมัยก่อนนะท่านจะบอกสอนให้ฟังว่าตัวเงินตัวทองขึ้นบ้านถือว่าเป็นมงคล เพราะสัตว์พวกนี้จะกลัวคนไม่ค่อยเข้ามายุ่งสุงสิงกับมนุษย์เป็นอันขาด หากบังเอิญจับพลัดจับผลูเข้ามาในบ้าน ท่านก็บอกว่าอย่าเพิ่งตกใจให้ดีใจไว้เลยว่าโชคลาภมาสู่ให้จุดธูป3ดอกท่องนะโม3จบ แล้วอธิษฐานว่าขอให้ตัวเงินตัวทองนำเงินทองมาสู่ มีแต่โชคลาภมั่งมีสีสุขขอเชิญท่านมาสถิตเป็นมิ่งมงคลแก่ครอบครัวด้วยเถิด มันก็เป็นเรื่องเหลือเชื่ออีกนั่นแหละเพราะว่าตัวเงินตัวทองดังกล่าวนะ มันฟังแล้วมันก็วนเวียนสักครู่แล้วก็จากไปไม่นานนักบ้านนั้นก็มีโชคมีเงินมีทอง จากคนยากจนก็เกิดร่ำรวยขึ้นมา มีคนหนึ่งเล่าว่ามันก็เรื่องแปลกนะหนูข้างบ้านเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเขารวยมากเลยมีอยู่วันหนึ่งตัวเงินตัวทองเข้าบ้านคนในบ้านเขาเรียกตัวเหี้ยพากันขับไล่ซะหนีกระเจิดกระเจิง ต่อมาไม่นานแค่ปีเดียวก็ล้มเจ็บบ้างเสียเงินเสียทองโดยใช่เหตุสิ้นเนื้อประดาตัวไปเลย โบราณท่านจึงว่าปากของคนน่ะสำคัญมากหากพูดดีเทวดาท่านจะคุ้มครองส่งเสริม แต่ถ้าหากว่าพูดไม่ดีปากร้าย เทวดาท่านก็หนีแถมผีก็พากันย่ำซ้ำเติมเข้าไปอีก บ้านคุณนิยมว่าเคยมีตัวเงินตัวทองเข้าบ้านทุกวันนี้ยังแปลกอยู่ว่าเข้ามาได้ยังไงรั้วก็สูง มันขึ้นมาเกาะที่รั้ว คุณนิยมเห็นไม่ได้จุดธูปบอก แค่บอกคนในบ้านว่าตัวเงินตัวทองเข้าบ้าน พอพูดเสร็จมันเอียงหูเหมือนกับมันฟังรู้เรื่องอย่างนั้นแหละนะ ทีนี้นึกขึ้นมาได้ก็เลยพูดกับเขาบอกว่าตัวเงินตัวทอง เข้ามาสู่นำเงินนำทองเข้ามาให้ด้วยนะจ๊ะ เหมือนกับคนบ้าพูดนะ เขาฟังสักครู่ก็กระโจนลงป่าข้างบ้านจากนั้นก็หายไปไม่รู้เหมือนกันว่าหายไปไหน ทั้งที่ข้างนอกซอยนะเป็นถนนที่มีรถรามาก ก็รู้สึกดีนะที่พูดอะไรดีๆเป็นสีกับตัวเอง ถามว่าแล้วรวยเหมือนคนบ้านนั้นหรือเปล่าก็ไม่ถึงกับรวยละจนซะทีเดียวหรอก แต่หลังจากที่เขาไปแล้วเนี่ยก็เสี่ยงซื้อลอตเตอรี่ก็ถูกเลขท้าย3ตัว ก็น่าจะหยิบมาคิดเหมือนกันว่าสิ่งที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นมามันก็เกิดได้เหมือนปาฏิหาริย์ เสียดายทุกวันนี้ไม่มีตัวเงินตัวทองมาเยือนชานบ้านอีกแล้ว มีแต่คนที่ทำตัวหนักแผ่นดินที่เขาเรียกไอ้เหี้ยนั่นแหละล้นบ้านล้นเมืองเชียวเนาะ ขอให้ทำดีคิดดีพูดดีอะไรที่ดีๆมันก็จะตามมาเองในไม่ช้าละนะไม่ช้าก็เร็วจริงๆนะครับ คำว่าไผ่ดำเนี่ยเป็นชื่อวัดวัดหนึ่งครับอยู่ที่ตำบลทองเอนอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรี มีความสำคัญประการแรกก็คือมีพระบรมธาตุเจดีย์สมัยโบราณเชื่อว่าอายุประมาณ400กว่าปีสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี ยังคงรูปทรงอยู่แต่ว่ายอดหักหายจมดินไปแล้ว องค์เจดีย์ปูนที่ฉาบไว้ก็หลุดร่วงเหลือแต่อิฐสีแดงคงรูปลักษณะสมบูรณ์ มีรอยถูกขุดเจาะหาสมบัติอยู่บ้างตามธรรมดาของเจดีย์เก่าๆไกลตาผู้คน นักขุดค้นหาของโบราณมีค่ามักจะมาลักขุดเจาะเอาตามพลการ แต่ที่พระธาตุเจดีย์องค์นี้ไม่มีใครขุดเจาะได้สำเร็จเนื่องจากเจ้าของสมบัติหวงมาก ขนาดนักนั่งทางในมานั่งเห็นทรัพย์สมบัติฝังอยู่เกลื่อนใต้ดินบริเวณวัดก็ทำพิธีขออนุญาตเจ้าของที่เป็นวิญญาณเฝ้ามหาสมบัติเหล่านี้อยู่ เพื่อจะขุดขึ้นมาบูรณะปฏิสังขรณ์วัดก็ยังไม่สำเร็จ นายทองศรีใสมัคคนายกวัดไผ่ดำได้เผยว่าพระบรมสารีริกธาตุที่พระธาตุเจดีย์วัดไผ่ดำของเราเนี่ยครับท่านแสดงปาฏิหาริย์เสด็จไปแล้วก็เสด็จกลับเสมอ โดยเฉพาะในวันโกนวันพระ 14-15 ค่ำตอนกลางดึก ท่านมักจะเสด็จออกจากพระธาตุเป็นแสงพุ่งสว่างนวลเหมือนกับดวงโคมลอยออกมาจากองค์เจดีย์ขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วก็เลื่อนลอยหายไป ประมาณสัก1 ชั่วโมงเห็นจะได้ก็ลอยกลับมาสว่างนวลไปทั่วบริเวณแล้วก็ลับหายไปในองค์เจดีย์โบราณองค์นั้น วัดไผ่ดำนี่เป็นวัดที่ชาวบ้านทองเอนเลื่อมใสศรัทธามาก โดยเฉพาะหลวงพ่อเอกเจ้าอาวาสองค์ก่อนท่านมีคาถาอาคมมีความศักดิ์สิทธิ์ทางวาจา พูดอย่างไรเป็นอย่างนั้นจนชาวบ้านเชื่อถือท่านว่าเป็นพระวาจาสิทธิ์อย่าให้ท่านดุด่าว่าติงเป็นอันขาดท่านจะว่ายังไงก็จะเป็นไปตามคำท่าน อย่างใครไปทำบ้าๆบอๆให้ท่านเห็นให้ท่านพูดว่าเอ๊ะไอ้คนนี้มันน่าจะบ้าไม่นานหรอกคนนั้นก็จะเสียสติไปจริงๆถ้าหากว่าชมใครดีคนนั้นก็จะดีตามคำของท่าน ติใครร้ายก็ร้ายตามวาจา หลวงพ่อเอกท่านเป็นคนพูดตรงๆครับชาวบ้านก็เรียกขวานผ่าซาก คนที่พูดอะไรโผงผางเนี่ยถ้าชาวบ้านพูดแบบหลวงพ่อก็จะเรียกคนพูดจามะนาวไม่มีน้ำแต่ท่านพูดอย่างนั้นจิตใจไม่ได้ดุร้ายตามคำพูด ตอนท่านเป็นพระอุปัชฌาย์ใครจะมาให้ท่านบวชต้องท่องหนังสือมาให้ดีนะ ทั้งคำสวดคำตอบยิ่งคำที่พระอุปัชฌาย์ถามต้องตอบถูกต้องรวดเร็ว ถ้ามัวแต่อืออาอาตอบผิดตอบถูกท่านจะทำเสียงขึ้นจมูกดังฮึสะบัดหน้ามองคนโน้นทีคนนี้ที แล้วท่านก็จะพูดว่าสอนกันมายังไง มองพระทั้งหลายเหมือนจะหาคนผิดเล่นเอาพระลูกวัดหนาวหนาวร้อนร้อนกันเป็นแถว ท่านเป็นคนเจ้าระเบียบพระที่มาขอบวชและให้ท่านเป็นอุปัชฌาย์ ต้องท่องจำมาให้คล่องหมอบคลานให้ถูกท่าไปทำเก้งก้างมีหวังโดนดุต้องทวนใหม่ให้ถูกท่านถึงจะบวชให้ เดิมวัดไผ่ดำเป็นมหานิกายเมื่อได้เจ้าอาวาสเป็นธรรมยุตก็เปลี่ยนเป็นธรรมยุตไปด้วย หลวงพ่อเอกใช้วิชาคาถาอาคมช่วยเหลือชาวบ้านใครเจ็บไข้ได้ป่วยทุกข์ยากเดือดร้อนเรื่องอะไรมาขอหลวงพ่อก็ปัดเป่าให้ท่านก็ไม่ขัด ช่วยเหลือกันไปตามความรู้ความสามารถชาวบ้านก็เลื่อมใสศรัทธามากยิ่งขึ้น จะทำอะไรในวัดก็มาช่วยกันด้วยความเต็มใจเป็นเพราะความเมตตาของหลวงพ่อที่สงเคราะห์พวกเขา ทุกคนก็รู้ว่าท่านเป็นคนพูดจาโผงผางตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อมพูดสั้นๆคำเดียวรู้เรื่อง พูดน้อยจะทำงานมาก สมัยก่อนออกพรรษาแล้วไม่มีพระอยู่วัดสึกหมด หลวงพ่อเอกอยู่เฝ้าวัดรูปเดียว นายทองศรีใสมัคคนายกวัดไผ่ดำพูดถึงตัวเองว่ามาอยู่ที่หมู่บ้านนี้ตั้งแต่พ.ศ. 2487นะอายุเดี๋ยวนี้73ปีแล้ว มีส่วนรู้เห็นเรื่องหลวงพ่อเอกบ้างยอมรับความเชื่อถือศรัทธาที่ชาวบ้านมีต่อหลวงพ่อเอกเป็นศรัทธาด้วยจิตด้วยใจ ไม่มีใครถือโทษโกรธหลวงพ่อที่พูดจาห้วนๆแบบมะนาวไม่มีน้ำเพราะว่าทราบว่าเป็นนิสัยของท่าน หลังจากหลวงพ่อเป็นเจ้าวัดอยู่ได้30ปีก็กลับไปบ้านเกิดที่จังหวัดอุบลราชธานี สั่งทางวัดไว้ว่าจะไปราวๆ7วันหรือ10วันแต่จริงๆไปเพียงวัน2วันก็กลับวัดแล้ว บอกไปถึงบ้านเกิดไม่พบญาติเลยสักคนเดียวในช่วง30ปีนี้เปลี่ยนแปลงไปหมดไม่มีใครรู้จักคนเก่าๆย้ายไปอยู่ที่อื่นหมดเมื่อไม่พบญาติสักคนก็เลยกลับวัด ที่ท่านชื่อเอกอาจจะเป็นด้วยพ่อแม่ตั้งให้ตามสังขารที่มีตาเล็กกว่าปกติข้างหนึ่งครับ มองเป็นคนตาเอกก็เลยได้ชื่อว่าเอก แต่เมื่อบวชเรียนแล้วท่านก็มีวิชาเป็นเอกสมชื่อวัดไผ่ดำนี่ดังมาก นอกจากมีพระธาตุเจดีย์เก่าแก่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุแล้วก็ยังมีเจ้าวาดเก่งทางช่วยสงเคราะห์ชาวบ้านด้วย แต่ก่อนแถวนี้เป็นป่าตอนหลังมีการพัฒนาวัดก็มีคนมาอยู่อาศัยเป็นหมู่ใหญ่ขึ้น ถากถางป่าทำไร่ทำสวนเป็นอาชีพทำสวนแตงสวนน้อยนาทำไร่ข้าวโพดไร่ถั่วตอนหลังถึงได้เรียกบ้านไร่ทำมาหากินกันตามประสาครับ วัดไผ่ดำจึงเป็นวัดประจำหมู่บ้านชาวบ้านก็ช่วยวัดตามกำลังศรัทธาที่พอมีแรงช่วย ความเจริญเป็นไปช้าๆตอนหลังชื่อเสียงหลวงพ่อเอกกระจายไปแดนไกลก็มีคนต่างจังหวัดมากราบขอความช่วยเหลือกัน ขณะเดียวกันก็ถวายปัจจัยช่วยวัดมีคนไกลๆมาถวายพระป่าบ้างทอดกฐินบ้างได้เงินบูรณะปฏิสังขรณ์วัดมาเรื่อยๆเมื่อตอนหลวงพ่อเอกท่านมรณภาพด้วยโรคชราอายุท่านได้80ปี ลูกศิษย์อาลัยรักท่านมากร่วมกันจ้างช่างทั้งกรุงเทพหล่อรูปเหมือนเท่าองค์จริงหลวงพ่อ เพื่อกราบไหว้บูชาระลึกคุณของท่านมีอะไรเดือดร้อนก็ขอให้ท่านช่วยเชื่อว่าวิญญาณหลวงพ่อเอกยังวนเวียนอยู่ในวัดเพราะว่าท่านห่วงวัดมากยังมีเมตตากับชาวบ้านอยู่ รูปหล่อเหมือนที่ใช้ช่างทางกรุงเทพหล่อใช้ค่าใช้จ่ายไป 30,000 บาท มีผู้ชายคนหนึ่งยากจนมากตอนนั้นมีการขายแรงงานในต่างประเทศกัน หมายถึงใครอยากจะไปทำงานต่างประเทศเงินเดือนดีก็ไปสมัครกับบริษัทรับจัดส่งคนไปเมืองนอกได้ ผู้ชายคนนี้อยากไปทำงานเพราะว่าอยู่เมืองไทยทำไร่ทำนาไม่ได้ผลยิ่งทำยิ่งเป็นหนี้เขาอย่างที่พูดกันทั่วๆไปว่าทำนาปีนะมีแต่หนี้กระสังทำนาปรังมีแต่สังกันหนี้ ไม่ว่านาปีนาปรังก็ได้แต่สังกันหนี้เท่านั้นแหละ เขาก็เลยอยากจะไปทำงานในต่างประเทศตอนนั้นไปซาอุกันมาก ก็เลยเรียกติดปากสำหรับคนขายแรงงานที่จะไปทำงานเมืองนอกว่าไปซาอุกันทั้งนั้น เขาไม่รู้จักใครเลยข่าวการต้มการตุ๋นคนไปทำงานในต่างประเทศก็มีหนาหู บางคนลงทุนขายไร่ขายนาหรือว่ากู้หนี้ยืมสินเข้าไปเป็นค่าใช้จ่ายในการทำหนังสือเดินทางค่าเครื่องบิน ค่านายหน้าต่างๆจนหมด เขาบอกให้รอก็รอจนหมดอะไรตายอยากไม่ไปแล้วเซ็งแล้วไปขอเงินคืนก็กลับถูกบ่ายเบี่ยง ที่สุดถึงได้รู้ว่าถูกหลอกถูกต้มเอาเงิน ผู้ชายคนนั้นกลัวมากก็เลยไปกราบรูปเหมือนหลวงพ่อเอกที่วัดไผ่ดำ ตั้งจิตอธิษฐานให้หลวงพ่อช่วยให้ได้เดินทางไปต่างประเทศด้วยอย่าให้ถูกหลอกหมดเนื้อหมดตัวหนักยิ่งกว่าเก่าเลย เมื่อไปกราบขอให้หลวงพ่อเอกช่วยแล้วชายคนนั้นก็ไปติดต่อกับบริษัทจัดหางานเพื่อจะไปทำงานต่างประเทศ เข้าบริษัทไหนเขาก็ไม่รับจนถึงบริษัทหนึ่งรับจัดส่งให้ไปทำงานเมืองนอกตามประสงค์จ่ายเงินจ่ายทองตามระเบียบเรียบร้อย เขาให้กลับมารอเรียกตัวอยู่ที่บ้านถ้าถึงกำหนดเดินทางเมื่อไหร่จะแจ้งมา เขาก็กลับมารอตามคำแนะนำของบริษัทไม่ถึงสัปดาห์ทางบริษัทก็เรียกตัวไปแจ้งกำหนดเดินทางให้เตรียมเสื้อผ้าข้าวของให้พร้อม รวมทั้งยาประจำตัวด้วยถ้ามีโรคอะไรประจำตัวอยู่ถึงจะผ่านการตรวจโรคของบริษัทมาแล้วก็ตาม สรุปว่าชายคนนี้ได้เดินทางไปทำงานต่างประเทศสำเร็จได้นายจ้างดีด้วยเงินเดือนก็งาม มีเงินส่งกลับมาให้พ่อแม่ครอบครัวทางบ้านทุกเดือน นี่เองเป็นจุดหนึ่งที่มีผู้กล่าวกันว่าถ้าอยากไปทำงานในต่างประเทศแล้ว ต้องไปกราบขอความช่วยเหลือจากหลวงพ่อเอกวัดไผ่ดำจะได้ไปทำงานดีๆไม่ถูกต้มถูกตุ๋น หลวงพ่อใช้พลังลี้ลับของท่านจัดการให้อย่างวิเศษ เมื่อข่าวนี้สะพัดออกไปก็มีคนไปขอหลวงพ่อเอกช่วยเรื่องการทำงานต่างประเทศมากมาย แต่ก็ใช่จะสำเร็จกันทุกคนมันเป็นเรื่องของกรรมเพราะแต่ละคนไม่เหมือนกันยังมีกรรมอยู่ก็จะไม่ได้ผล เรื่องอื่นๆก็มีผู้ไปอธิษฐานขอหลวงพ่อช่วยเช่นโรคภัยไข้เจ็บอุปสรรคหน้าที่การงานก็ได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างเหมือนกัน ชาวบ้านใกล้วัดคนหนึ่งเขาบอกว่าแต่ที่แน่ๆในเรื่องขอหวยเนี่ยนะหลวงพ่อเอกก็เกลียดที่สุดเลย เขาเล่าให้ฟัง เขาเล่าถึงมีคนมากราบกรานบนบานขอหวยแก้จน แต่ไม่ใช่ขอเพื่อแก้จนจริงๆหรอก เป็นนักเล่นหวยอาชีพรู้ว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนจะต้องไปกราบไหว้บนบานขออ้างว่าแก้จน ถ้าถูกแล้วจะมาแก้บนหลวงพ่ออยากได้อะไรก็ขอให้ไปเข้าฝันบอกก็จะจัดการให้ทันทีขอให้ถูกมากๆก็แล้วกัน นักเลงหวยผู้นั้นกราบอธิษฐานกับหลวงพ่อเอกเรียบร้อยแล้วก็กลับไปนอนรอหลวงพ่อไปบอกเลขหวย บอกความต้องการจะให้แก้บนด้วยอะไรถ้าให้ถูกมากๆก็จะจัดให้ คุณเชื่อไหมครับรุ่งขึ้นคนนั้นหน้าตาตื่นมาเลยลนลานเอาดอกไม้ธูปเทียนไปจุดถวายขอขมาลาโทษหลวงพ่อเป็นการใหญ่บอกไม่เอาแล้วเข็ดแล้วไม่ขอหวยหลวงพ่ออีกแล้ว นักเลงหวยเล่าให้ฟังบอกว่าคืนนั้นนอนหลับกลางดึกฝันว่าหลวงพ่อเอกไปหา ร่างดำทะมึนในท่าทางน่ากลัวมากบอกว่าอย่าไปติดสินบนพระอย่าหวังโลภรวยด้วยการพนัน พระเป็นผู้ทรงศีลให้หวยให้เบอร์ชาวบ้านไปเล่นไปแทงเป็นการพนันไม่ได้การพนันเป็นบ่อกเกิดแห่งความชิบหายอยากมีอยากรวยก็ต้องขยันทำงานเก็บออมเข้าไว้แล้วจะรวยเองถึงจะช้าหน่อยแต่ก็รวยแน่ๆ เมื่อปฏิบัติอยู่ในศีลอยู่ในธรรมถ้าต้องการรวยให้ทำอย่างนี้ถ้ายังอยากได้เลขได้เบอร์ก็จะพบกับความวิบัติในไม่ช้า ท่านบอกแล้วก็หายไปเขาก็ตื่นขึ้นมาตกใจมากรีบมากราบขอขมาลาโทษ ไม่รบกวนหลวงพ่อเรื่องเลขเรื่องเบอร์อะไรอีกแล้ว ที่เคยขอจากท่านได้โปรดยกโทษให้ด้วยไม่ต้องการไม่ขอติดสินบนหลวงพ่ออีกแล้ว สำหรับท่านที่สนใจจะไปวัดไผ่ดำตำบลทองเอนอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีครับต้องไปตามถนนสายเอเชีย เมื่อถึงทางแยกอำเภออินบุรีหากไปจากกรุงเทพก็เลี้ยวขวาเข้าถนนไปอำเภอทองเอน กระทั่งถึงห้องอาหารครัวเมืองอิน ก็จะเห็นทางแยกเข้าวัดไผ่ดำมีป้ายบอกให้รู้อยู่ปากทาง เข้าถนนนั้นไปอีก7 กิโลเมตรเป็นทางลูกรังก็จะเห็นป้ายชื่อสถานศึกษาที่กำแพงหน้าวัดจะเห็นซุ้มประตูวัดไผ่ดำที่สร้างไว้สวยงาม เมื่อเข้าวัดก็จะเห็นพระบรมธาตุเจดีย์โบราณตั้งตระหง่านอยู่กลางถนนวิหารหลวงพ่อเอกอยู่ริมทางเดินศาลาใหญ่มีรูปหล่อเหมือนหลวงพ่อเอกอีกองค์หนึ่งอยู่ลึกเข้าไป มีพระเณรอยู่เป็นร้อยรูปบิณฑบาตพอฉันเช้ามื้อเพลต้องหุงหากันเอง โดยชาวบ้านมาช่วยจัดการให้ หากท่านต้องการสัมผัสกับอิทธิปาฏิหาริย์หรือว่าอนุสาสนีปาฏิหาริย์ก็เชิญครับที่วัดไผ่ดำเชิญได้เลยนะครับ